สวัสดีครับไร่วัชรกรครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการตัด หน่อกล้วยนะครับ เราจะตัดเบาๆนะครับ เราจะตัดสูงขึ้นมา ครับ เราจะตัดสูงขึ้นมา สามสิบ เซนนะครับ หลังจากปลูกได้ สอง สัปดาห์เราก็จะทำการตัดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะตัดเบาๆนะครับ ประมาณ สี่สิบห้าถึง หกสิบ องศานะครับ ครับ โอเคครับ เราจะตัด ประมาณนี้เพื่อให้หน่อใหม่แทงขึ้นมาต้นสมบูรณ์ ครับ ตัวนี้เราจะตัด สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศานะครับ ทำไมต้องตัดเฉียงนะครับ เพื่อให้ยาง ไหลลงมา ด้านล่างนะครับ ไม่ไม่ไปอุดตันในส่วนของ ตัว ยอดที่จะแทงขึ้นมา และยางเวลาฝนตกก็คือจะไม่ได้ไปขังครับ จะทำให้เน่า เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดเพื่อให้น้ำยางไหลออกนะครับ หลังจากนี้ก็ จะเริ่มแทงยอดขึ้นมาสวยงามนะครับ